นำไดชาร์จมาแปลงเป็น มอเตอร์ขับปั๊มชักครับผม เป็นท่อขนาดสองนิ้วครับ พอดีได้รับบริจาค เจ้าตัวปั๊มชักจากคุณลุงข้างบ้านครับผม ส่วนไดชาร์จก็ไปตามหาที่เชียงกงนะครับ ไดชาร์จเราเอาไดโอดออกครับผม แล้วก็จะเหลือไฟอยู่สามเส้น ส่วนตรงกลางเราก็ใส่เป็นบัค เพื่อให้เลี้ยงทุ่นตรงกลางครับผม ก็ใส่กล่อง control มอเตอร์ brushless ทั่วไปนะครับ control สามเฟส หกสิบองศาก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาก็ได้ครับผม เร่งได้เบาได้นะครับ ตอนนี้เราเบารอบ รอบก็จะเบาๆอยู่หน่อยนึงครับผม แต่พอเราเร่งรอบ รอบก็จะจัดขึ้นครับ เร่งไปอีก รอบก็จัดขึ้นเรื่อยๆครับผม ปรับเร่งรอบได้ตามใจเลยครับ พอดีว่ากล่องร้อนครับผม ก็เลยเอา เอาไว้บน อ่า เจ้าตัวกล่อง control มันร้อนครับผม ก็เลยเอามาไว้บนกล่องตู้ไฟครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราต้อง เก็บซ่อนไว้ที่ไม่มี แสงแดดนะครับผม ไม่มีแดดส่อง ไม่มีความร้อนครับ กันน้ำไว้ด้วยครับผม ก็ยังไม่ได้ต่อสายไฟนะฮะ ต่อสายไฟเรียบร้อย แต่ยังไม่พันเทปครับผม ไดชาร์จครับ เป็นแผงขนาดสองแผงอนุกรมครับผม สูบน้ำก็ ข้ามถนนมานะฮะ ไปหาคลองชลประทาน ก็ประมาณ ดูดก็ประมาณสิบกว่าเมตรได้ครับผม ดูดเสร็จปุ๊บแล้วก็มาปล่อยออกมาทางนี้นะฮะ สังเกตว่าท่อ จะล่อนลงไปในนาเลยครับผม ใส่เป็นท่ออ่อน โผล่มาแถวนี้ แล้วก็เดินท่อขึ้นไปนะฮะ ตรงนี้เป็นเนินครับผม สังเกตดูแนวเสาไฟนะฮะ จะสูงหน่อยนึง ท่อแตกเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะหาเทปมาพันกันครับผม แปลงนาคนอื่นเขาสวยมากฮะพอดีนาของผมทำทีหลังคนอื่นเขา ตอนนี้ก็รั่วอีกหนึ่งจุดครับ พอดีเป็นท่อเก่าครับผม เอาท่อเก่าเข้ามาใช้งานฮะ เดินขึ้นตามมาเรื่อยๆครับผม ข้อดีของปั๊มชักก็คือเขาส่งสูงได้นะครับ มอเตอร์ brushless ของเราตัวเล็กมาก จริงๆก็ไม่ใช่ brushless ครับผม แต่เป็นมอเตอร์สามเฟสฮะ เพราะว่า brushless มันจะไม่มีแปลงถ่าน จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาทุ่นตรงกลางไปส่งลงกลึง แล้วก็กลึงออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ทำพื้นที่ให้กับแม่เหล็กนะฮะ พอมีพื้นที่ให้กับแม่เหล็กเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้ตัวบัคทำเป็นมอเตอร์ได้เลยครับผม น้ำไหลท่อสองนิ้วครับ พอดีเราก็เร่งยังไม่สุดมากครับผม เร่งสุดมากคือข้อเสียของปั๊มชักคือเดี๋ยวเขาจะพังนะฮะ ก็เลยแค่นี้พอก่อน ก็สนใจระบบโซลาร์เซลล์ทุกชนิดครับผม ติดต่อทีมงานเรามาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม ทุกระบบนะครับ on grid off grid hybrid โคมเสาไฟ ระบบสำรองไฟ ยู พี เอส อะไรต่างๆ หรือว่าเป็นรถไฟฟ้า อ่า ท่านใดซื้อรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้น้ำมันก็แพง น้ำมันแพงยังไม่พอ ค่าไฟแพงอีก หลายท่านเห็นว่าน้ำมันแพงก็เลยซื้อรถไฟฟ้ามาใช้ พอซื้อรถไฟฟ้ามาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย เจอค่าไฟแพงอีกครับผม แล้วอีกไม่กี่วันนี้นะฮะ ค่าไฟก็จะเพิ่มขึ้น ก็สนใจครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ โทร ศูนย์ แปด สาม สอง แปด สอง เก้า สอง เก้า เจ็ด ครับผม ไทยโซล่าเซอร์วิสนะครับ วันนี้ก็พามาดู ดี ไอ วาย กันขำๆครับผม เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการลดต้นทุนนะฮะ ซื้อแค่แผงแล้วก็กล่อง control แล้วก็มีการปรับแต่งเจ้าตัวไดชาร์จนิดหน่อยครับผม สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง แปด สอง เก้า สอง เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ขอขอบขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ